สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่เสือพาปั่นนะครับ วันนี้เราเอาทุนมา100นะครับ อยู่กันในค่าย PG นะครับ อยู่กับเกม CRUISE ROYALE นะครับ ทุนมา100นะท่านผู้ชม เกมค่าย PG นะครับ เกมนี้ มาดูกันครับ มา1แล้วก็จัดเบส2เลยนะครับท่านผู้ชม 10 ทีไป ยังไง ยังไงครับ มาหรือเปล่า ยังมาไหมโอ้ยไม่มา ยังวายวายโอ้โหวายยังไง เคมา สวยงาม จัดไป30หมุน บาย โยกไปแรงๆ scatter ลงหรือเปล่า ลงไหมเนี่ย เอ้า ลงเฉย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย งงไปหมดละ งงนะครับเนี่ย งงนะ เจอหลอกอย่างนี้ไปงงเลยนะครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ มาถึงก็ไหลเลยนะ มาต่อไหม ยังคูณ2อยู่นะครับ ยังได้อยู่ สวยงาม ได้9ต่อ เต็มหน้าครับ ดอกนี้ คิวมาไหม ได้คิวไหม ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ เคมาต่อนะครับ ได้เคต่อนะ แล้วก็ห่วงยางนะครับ รู้เรื่อง โอ้ เต็มหน้า เต็มหน้าไหมอ่ะ ไม่เต็ม โอ้ย ไหลจัด ไหลจริง อ้าว 10 ต่อนะ สวยงาม เจต่อ โอ้โห 50 บาท งาม งามแล้วครับ งามแล้ว งามแล้ว อ้าว ได้นี่มาอีกนะครับ 1 หมุน ได้บวกมาอีก1หมุนนะครับ เฮ้ย ไหลจัดไหลจริง โอ้ แต่คูณน้อยนะครับ คูณยังน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชม เสียดายจัดเลย นี่ 134 บาทนะครับ ดอกนี้ เอาไปก่อนนะ ยังไง ยังไง เหลืออีก6หมุนสุดท้าย เหลือ5หมุนสุดท้ายแล้ว ยังไงเนี่ย มาหรือเปล่า ไป อยู่ คูณ5แล้วนะ3หมุนสุดท้าย มาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ดูจากท่าทางน่าจะไม่มาเลยนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กุ้งมังกรกุ้งมังกร ได้กุ้งมังกรต่อสวยงาม มีตัวไหลลงมาอีกก็สวยดีอย่างนี้ก็สวยดีมาอีกสวยวายมา3ตัวแล้วยังดอกนี้ยังไง จัดไปให้1จักระเบื้องนะ แล้วจังหวะนี้โอ้โห โอ้ยสปินลงมาหมดเลยนะครับท่านผู้ชม จะลงมาอีกกี่ตัวเนี่ยโอ้โหได้ต่อเรื่อยๆนะครับแต่มันอุ้ยเต็มหน้าเต็มหน้านะเต็มหน้านะดอกนี้ ดอกนี้ นี่ลงมาอีกไหมอะฟรีสปินจะลงมาอีกหรือเปล่ามาอีกไหมลงมาอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
Good luck.
นี่ลงมาอีกตัวนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วในจังหวะนี้ผมงงไปหมดแล้วเอาลงมาอีก6ตัวนะครับโอ้โหพระเจ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย ลงมาอะไรขนาดนั้นวะน่ะ จะบ้าไปแล้ว ยังไงครับ ยังได้ ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะท่านผู้ชม ทำเป็นเล่นไม่ได้นะอ้าวตัววายมา3ตัวนะครับทีนี้ก็หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบโมเยลหวานเจี๊ยบโมเยลคูณ4อยู่นะยังได้ต่อ ดอกนี้ยังไง ได้ตังกินขนมแล้วนะครับท่านผู้ชม วายดอกนี้เท่าไหร่ครับ115 บาทนะฮะ9มา ยังไง ยังไงยังได้ต่อยังไงห่วงยาง มาหรือเปล่าไม่มา เฮ้ย เหลืออีก8หมุนสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่เสือพาปั่นด้วยนะครับ
Exciting.
10มาต่อสวยงามจัด ยังไง9มา A มาสวยงาม นี่คูณ6แล้วคูณ6แล้วเหลืออีก6หมุน คูณ6แล้วคูณ9แล้ว ยังไงเนี่ย มาหรือเปล่าคิวมา9มาไหมช่องหนึ่ง ก็ไม่มาช่องหนึ่ง โอ้โหหรือว่าจะจบพอกันแค่นี้หรอหรือยังไงเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โห โอเคสำหรับวันนี้ก็ พี่เสือก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ